วิธีการนำใบหุ้น OR เข้าพอร์ตทำอย่างไรบ้าง ใครอยากจะขายหุ้น OR ต้องทำอย่างไร มาติดตามกันครับสำหรับวิธีการนำ OR เข้าพอร์ตครับ คุณสามารถที่จะนำใบหุ้น OR เข้าพอร์ตได้นะครับสำหรับคนที่มีพอร์ตหุ้นอยู่แล้วนะครับ ก็ติดต่อที่ Marketing Broker ของท่านได้เลยนะครับ ว่าสอบถามขั้นตอนนะครับ แล้วก็เอกสารที่ต้องเตรียมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้ Messenger ของบริษัทแต่ละบริษัทนะครับ เป็นคนไปรับเอกสารนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะไปที่สาขาเองได้เลยนะครับสำหรับโบรกเกอร์ที่ใกล้บ้านท่านนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายนะครับว่าถ้าสมมติจะเอาใบหุ้นเข้าพอร์ตเนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นนะฮะอันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเดี๋ยวผมแนะนำก่อนว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรที่เป็นสากลที่ทุกๆโบรกเกอร์อาจจะต้องใช้นะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับก็คือใบหุ้นนะครับ OR หรือว่าใบหุ้นที่ไปจองซื้อที่ธนาคารนะครับ ส่วนที่ สอง คือสำเนาบัตรประชาชนนะครับที่ยังไม่หมดอายุนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบัตรประชาชนนั้นนะครับเป็นแบบตลอดชีพก็ต้องเตรียมในส่วนของสำเนาทะเบียนบ้านด้วยนะครับเซ็นสำเนาถูกต้องทุกแผ่นนะครับ ไม่คร่อมรูปนะครับ ไม่มีการขีดคร่อมใดๆทั้งสิ้นที่หน้าบัตรนะครับ โดยที่อาจจะมีการเขียนกำกับนะครับ ซึ่งแล้วแต่โบรกเกอร์นะว่าว่าจะให้เขียนยังไงสำหรับโบรกเกอร์ผมเนี่ยจะให้บอกว่าใช้สำหรับฝากหุ้นเข้าโบรกเกอร์ผมเท่านั้นนะครับ โดยที่เซ็นสำเนาถูกต้องแล้วก็ลายเซ็นนะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละโบรกเกอร์ว่าจะให้เขียนยังไงไหมนะครับ แต่ว่าคืออยากจะให้เขียนที่ด้านเขาเรียกว่าอะไรณวันที่อยากจะโอนหุ้นนะฮะหรือว่าวันที่ไปที่สาขาเท่านั้นเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ คือถ้าสมมติว่าไปเซ็นก่อนนะฮะเช่นไปเซ็นสลักหลังที่หลังใบหุ้น หรือว่าเป็นไปเซ็นว่าสำเนาถูกต้องเพื่อบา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 นะฮะแบบนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าถ้าสมมติเอกสารมันหลุดไปหรือหายไปเนี่ยมันจะเสียหายกับเรานะฮะในการโอนหุ้นเข้าคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อยากให้รอให้ไปไปที่สาขาหรือติดต่อ marketing นะครับ จะได้มีการรัดกุมในการที่ไปรับเอกสารหรือว่าการเซ็นรับอะไรพวกนี้นะครับ หลังจากที่ได้รับเอกสารทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า วันนะครับ ก็ถ้าทำเร็วก็คือก็แค่ สอง วันเองหลังจากได้รับเอกสารก็สามารถเข้าพอร์ตได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่ว่าจำนวนเอกสารเนาะเพราะว่าช่วงนี้ OR น่าจะเยอะประมาณนึงนะอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรในแต่ละโบรกเกอร์ แต่ถ้าสมมติระบบดีหน่อยอาจจะทำให้เร็วนะฮะในการที่นำเข้าพอร์ตนะฮะก็เป็นระบบของแต่ละโบรกเกอร์นะครับในการจัดการ ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครไม่มีโบรกเกอร์มาก่อนไม่มีพอร์ตหุ้นนะครับ ก็สนใจเปิดบัญชีพวกหุ้นนะฮะกองทุนรวมนะฮะก็เราพร้อมบริการนะครับ ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาได้นะครับ ก็เราเป็นตัวแทนเป็นโบรกเกอร์เหมือนกันนะครับสำหรับการที่นำหุ้น OR เข้าพอร์ตนะครับ แล้วหลังจากที่เราเอาหุ้น OR เข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ไปครับถ้าสมมติมีการซื้อหุ้นหรือว่าจองหุ้นที่ธนาคารนะครับ ก็สามารถระบุรหัสโบรกเกอร์ได้เลยนะฮะในการที่จองซื้อหุ้นในครั้งนั้นๆนะครับ หุ้นนะครับที่เราไปจองซื้อที่ธนาคารก็จะเข้าพอร์ตทันทีก็คือพร้อมที่จะซื้อขายนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอใบหุ้นได้รับ แล้วก็ต้องมาทำเรื่องเอาใบหุ้นเข้าพอร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะสะดวกสบายในการซื้อขายนะครับ หลังจากคุณเข้าพอร์ตแล้วนะครับ เราก็มาเข้านะครับโปรแกรม Streaming นะฮะก็คือให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรม Streaming มานะครับ แล้วเราก็เลือกโบรกเกอร์ที่เราเปิดบัญชีด้วยนะฮะ select broker นะครับ เลือกโบรกเกอร์ที่เราเปิดบัญชีด้วย เพื่อจะไปล็อกอินนะฮะเข้าไปดูว่า OR ของเรานะครับพร้อมซื้อขายได้ยังจำนวนหุ้นที่เข้ามาครบไหมยังไงนะครับ หลังจากล็อกอินเข้าไปแล้วนะฮะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้สำหรับสตรีมมิ่งนะครับ ก็สามารถไปดูขั้นตอนการใช้โปรแกรมสตรีมมิ่งได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะแนบไว้ให้นะฮะก็เข้าไปที่ชื่อหุ้น OR นะครับ ก็จะเห็นราคา Bid Offer ตรงนี้นะฮะข้างล่างนะครับ ก็สามารถทำการซื้อขายได้ ข้างล่างก็จะมีคำว่า buy กับ sell เหมือนกัน ก็สามารถไปกดที่ตรง sell ตรง buy sell ตรงนั้นได้ แล้วก็กดที่ sell ก็ได้นะครับ